<laughs> ดีใจ โอ้ ดีใจเว้ย ได้ออกนอกพุ้น ลุงเบิ้นแก่นพดนี่มาให้แบ้กินพี่น้อง ปล่อยออกมากินอยู่นอก นี่ดึงออกไปหั่นเด้เบิ้น ดึงลงไปหา
แล้วเข้าฮั้วพุ้นแล้ว บ่แม่นแล้วโลด
ใส่เข้าในสวนบ่ โอ้ย อยากให้เพิ่นกินแบบสวาดเสวยนะ ออกแน่
กินบ่เบิด แล้วมันล้ำมากินอีก
เออ สบายดีป้าลุงแน่
สบายดี
พี่น้อง เออ มาตัดพดไม้ให้แบ้กินทุกมื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เพิ่นดีใจ เพิ่นได้ออกมาพี้ เพิ่นได้ออกข้างนอก ตันทางเพิ่นเด้อ ถ้ารถมาเด้อ
ขี่วะนี่ บ่ได้ขี่ติ
บ่
ขี่ติ ขี่ติ
อันเห็นลุงมาดีใจ ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย จื้นแท้ๆ ได้เห็นลุงมานะ
แหมแม่
ดีใจแท้ๆ พู้น พู้น สิไปไสนะ ฝนก็หยิบๆ อยู่ ฝนก็ตก หยิบๆ อยู่นี่ เอาแก่เข้า แก่เข้า ตันทางรถเพิ่น ให้กินอยู่ในเพิ่น ไป เข้าไป ไปจ้ะ ไป ไป เข้าไป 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 มันก็นี่ๆ อยู่ อย่าเข้าไปเด้อลูก หนามเด้อ หนามสิปักตีนเจ้า จ้ะ ถืกใจใส่มีด เกิบก็บ่ใส่ อาตีหน่อย เอาตัดลง ถ้าถืกใจพอแล้ว ได้กินใบอ่อนใหม่
โอ้ย
อ่ะ เอา เอา เออ คักหลาย ตัดมาแบบนี้แหละนี่
ตัดแบบนี้แล้ว
ตัดแบบนี้แหละ ว้าโต แซ่บแล้วเนาะบาดนี้ กกกระทันบ่ได้อึดภาคทางนะ กกกระทันหลาย
อ๋อ มันก็เริ่มไกลล่ะ
ฮะ
อันนี้ก็พุ้นแล้วบาดนี่ ต้นพุ้นแล้วบาดนี่ ต้นนี้เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่ต้นนั้นนี่
พุ้นแล้วต้นใหญ่นั่นน่ะ
เออ
หลายมื้อแล้ว
เออ หมักเนาะ กกใบกระทันนี่หมัก
โอ้ แนวมันหมักเลยอะ ใบกระทัน ใบกระถิน ใบมะขาม
ใบกระทัน ใบมะขาม ใบเห็น
ใบมะขามนี่มันยังหมัก
ใบมะขาม ใบกระถิน เพิ่นหมักกับอันนั่นแหละ เครือสายตัน มันหากบ่มีแถวนี่นะ บ่ได้ไปเลาะ เครือสายตันเฮาแกงยอดมันเด้
มันแห้ง น้ำแห้งจูด
โอ้ย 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 ลูกกู โอ้ย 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 ย่างเข้ามาเลย โอ้ย โอ้ย ย่างเข้ามาเลย เกิบกูได้ใส่ลูกข่อย โอ้ย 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 เกิบก็บ่ได้ใส่ เกิบก็บ่ได้ใส่ให้ เกิบก็บ่ได้ใส่ให้ เหยียบน้ำเลยลูก มาเบิ่งแบ้กินนี่ อุ้มแบ้น้อยไป อุ้มแบ้น้อยไป จังได๋เจ้าก็ได้อุ้มแบ้น้อยแล้ว ปีหน้านี่ก็หลายโตแล้ว เดือนหน้า อีก 2 เดือน
ได้ลูกได้เต้าหลายโตบ่ได้ตาย
อีก 2 เดือนก็ได้สี่แม่ออกเลยก็ป๊าดโต แม่ก็ได้ลูก แม่สาวก็สองแม่
ยามมันบ่มีจะขายลูก
มาแล้ว เลี้ยงเอาแม่แผ่ลูก มันได้หลาย จังได๋ก็ได้ 10 ปลายโตแล้วนี่ สี่แม่ออกนี่
ให้มันอยู่ขึ้นไป 10 โตนะ
เออ
เหลือหลายเฮาก็ขาย
แม่ละสองโต แบ้มันได้ลูกนะแม่ละสอง ลางเทื่อก็โตหนึ่ง ลางเทื่อก็สองโต คันโตมันแผ่ก็สามสี่พุ้นได๋พี่น้องเอ้ย แบ้นี่ อันนั้นมันหันแบ้แนวน้อย มันบ่ได้ขนาดนั้นดอก มันได้อยู่สองโต แม่หนึ่ง พุ้น พุ้นมาแล้ว มาแล้ว เอา ให้อุ้มหน่อยเด้อบาดนี้เด้อฮะ ให้อุ้มหน่อยเด้อ พุ้นไผมาแล้ว พุ้นไผมาแล้ว พุ้น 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 สองแม่ลูกมาแต่ขุดจิหล่อ มาแต่หาหน่อไม้แล้ว พุ้น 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 ไป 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 ไปเบิ่ง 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 ได้ยัง ได้ยัง เล่น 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 โอ้ย เป็นตาซังแท้แล่นนะ ตุ้งตุ้ย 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 แล่นน่ะเป็นตาซังแท้ ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ได้ยัง ได้ยัง น้องลุง เมื่อยบ่ ไปหาหน่อไม้ เมื่อย เอาไปหาอีลุงอีกแล้วพุ้น ไปพุ้นอีกแล้วพุ้น ไปหาลุงอีกแล้ว เบิ่งแบ้อีกแล้วพุ้น ไปเบิ่งแบ้อีกแล้ว ไปหาลุงอีกแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มาแม่ เกิบบ่ได้ใส่นั่น มา มา ไปหาลุงอีกแล้วนะ มา มา โอ้ย เพิ่นคัก เพิ่นเหยียบ เพิ่นสุมตีนเพิ่นเด้ <laughs> ไป ไป เข้าไป ไปเบิ่งแม่จะได้หยัง ได้หยังแน่ หน่อไม้หลายบ่
ไม่แล้ว
ป๊าดเจ้า หน่อไม้หยังอันนี้ หน่อไม้หยังอันนี้
อันนี้มาเห็ด เจ้านี่เห็ดหน่อไม้ส้ม
เขาเอิ้นหน่อไม้หยังอันนี้
หน่อไม้เปาะ
หน่อไม้เปาะ แม่นบ่หน่อไม้เปาะ
อันนี้หน่อไม้บง
กิโลได้บ่
กิโลได้ขุดได้น้อยเดียว ไปหาหน่อไม้
กิโลได้หนึ่ง ได้พอแกงหน่อไม้กะ
นี่หน่อขาว
อันนี้หน่อไม้ฮวกบ่หรือหน่อไม้อีหยัง
จักแล้ว บักพรมันว่าหน่อไม้เปาะ เฮ็ดให้เจ้าเฮ็ดหน่อไม้ส้มใส่กระปุกไว้ให้พอได้แกง
เออ เฮ็ดหน่อไม้ส้มแม่น
นี่ ได้หน่อขาว
หน่อไม้อันนี้มันคายเนาะ เป็นขนเลย
เบิ่ง มีแต่นั้นหน่อขาวเด้อ
เห็ดบ่ออก บ่เห็นเห็ดเนาะ
บ่ บ่ บ่มี ลุงไปเอาคันซ้ำให้แม่ได้ แม่ปอกหน่อไม้เลย
เอาซ้ำมาปอกไหม
หอยมานำ
หอยหยัง หอยเหลือ
อุ้ย เปลือก
หอยหอม
หอยอันนั้นน่ะ
เออ หอยนี่แซ่บใดนี่
หอยพี่สัง หอยอันนั้นเขาเจ้าเอากินถิ่มแล้วเขาเทแล้วนั่งลุงแล้วเห็นเปลือกมันงามแล้วเอา
แม่นสิบ่
เออ
โอ้ แซ่บได้หอมอันนี้
แต่ก็เทแล้ว
หอยหอม ดำตัวก็มาบ่ดำ เจ้าของตัวไปไส มานี่ หึ
อ้วนไปไส หึ อ้วน
นางอ้วนไปไส นางอ้วนฮะ บ่ เฒ่าดำ หึ เฒ่าดำ เฒ่าดำ อันนี้ก็เฒ่าดำ เฒ่าดำ อันนี้ก็เฒ่าดำ อันนี้นะ ติดหมดได้ แม่หมอนน่ะกับหมา หมาบ่ได้เรื่องหมดได้ กับแม่หมอนน่ะ หมาไผก็อย่า บ่ได้ฮ้าย เรื่องหมด อันนี้ก็ปอกหน่อไม้ พี่น้องเบิ่งสะโอนปอกหน่อไม้ อันนี้นะแม่หมอนสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ สิปอกเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ อันนี้จักเขาเอิ้นหน่อไม้อีหยังเนาะ บ่แม่นหน่อไม้เปาะ หน่อไม้เปาะมันคือกันกับหน่อไม้อันไผ่นี่แหละ คือหน่อไม้สังไพร อันนี้หน่อไม้ อันนี้มัน เฮาบ่
หลายๆ ได้ไหม
บ่เคยกิน มันหน่อไม้ป่าอันนี้นะ
เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
บ่เคยกิน จักเป็นรสชาติมันแบบใด บ่ได้กินจักเทื่อ เดี๋ยวปอกแช่น้ำเกลือไว้ เอาเกลือมา เมื่อเอาเกลือ มื้อแลงเพิ่นมาเอาเกลือมาอยู่เฮือนนะ
เกลือหมดซะบ่
เอาเกลืออยู่นั่นบ่ได้หลาย เกลือน้อยเดียวหนึ่ง มาอยู่เฮือนก็ซื้อเป็นถุงใหญ่เมี้ยนอยู่เฮือน
หน่อขาวๆ
หน่อขาวมัน ต้มเฮ็ดได้ สิแกงหรือได้
เออ
ข้อยมาเขาเลย
เออ ดีเลย
ข้อยมาเลยเด้ มากี้นี่
เออ ข้อยแกง
เขาเย็นหมด เขาบ่พอกิน ข้อยก็มาเมื่อกี้นี่แหละ
มาเลย
มาเลย อัดมันเจ็บๆ เด้อนะฮัน
พรไปแล้วพอมันน่ะ
อย่ามันหมุนออก บ่
ฮะ
ยังบ่ได้ไป
อยู่ไสซะ
อยู่เฮือน
บ่ <laughs> บ่เอาลูกซะ
อยู่ห้อง
ได้ พอรอพรไปเฮ็ดงานเลย
บ่ คือสิแม่นบ่ได้เฮ็ดหรือว่าแนวใด บ่ได้โทรบ่หรือแนวใด
เขา ไปผู้เดียวมันก็บ่ได้ไปเลยเนาะ แนวงานเฮ็ดนำกัน
บ่ได้ไปเวียกอยู่ในห้องหั่นแหละ ในหั่นแหละ
ก็เลยว่าเพิ่นไปเฮ็ดให้มีกินอยู่
ย่านว่าหมู่บ่มาบ่หรือแนวใด คันหมู่บ่มากะ ไฟฟ้าดับจ้ะ ไฟฟ้าหากะมานี่
บ่
ดับเพิ่งเติบ
นางลุงเอ้ย มาเฮ็ดนะแม่คลิปเจ้าลูก
ไฟฟ้าหากะมา
ต้นนางลุงยุงกัดเพิ่นเลย
จื้นจื้นได้นี่กับลุงนะ โอ้โห ดีใจที่ได้เห็นลุงมานะ โอ้ อยาก
โอ้ ยอกยอก
อยากหยอก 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 โอ้
โอ้ ได้บักใหญ่
ยังไม่ยัง
ดีใจแท้ๆ ได้
ไม่ยัง
ป่า
โอ้ เต้นนะเอ้ย ดีใจแฮง
อ๋อลูก
ป้าอยู่นำลุงมานี่ถืกกันนั่นแหละ
ดีใจแฮงวะ ดีใจแฮงวะ ขี้ตมนี่นะ
เห็นผู้ใดก็บ่ได้เท่าเห็นลุง เห็นลุงมาเนี่ย ป้าจะจื้นก็จื้นแท้ๆ โพด <laughs> เบิ่งกว่าฮะ เบิ่งกว่าพี่น้องเอ้ย ความดื้อเพิ่นน่ะ บ่ได้ย้านอีหยัง อย่าให้หยอกฮะ โอ้ย แฮงถืกใจเพิ่นแล้วเนี่ยนั่นน่ะ
อ้าว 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 เห็น
หมาน้อยฮะ แฮงถืกใจแล้วหมาน้อย
จะไปเลย ล้มผุบเลยบ่
เอ้ย ไอ้น้อย คนนี้ โอ้ย ลูกกูล้มเลย โอ้ย ยายตึม ยายตึม ลุก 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 เอา เฮ็ดได้นะ เฮ็ดที่ถูกเอา ลุกแล้วบ่า เออ เออ เอา ลุกขึ้นได้อยู่ เออ เฮ็ดเอา เฮ็ดเอา โอ้ย เฮ็ดเอา เฮ็ดเอา เฮ็ดคือลุกบ่ได้ เออ เอา ลุก ลุก เอา อุ้ย โอ้ย อุ้ย เอา อีแม่สิปะเลยได้นี่นะ โอ้ย เวียนหัวได้ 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 โอ้ย ค่อยเวียนหัว บ่ไหว บ่ไหว เอา คลิปนี้ก็มีหยังพี่น้อง ถ่าหลิ้นกับลูกกับหลาน อ้ายแบ้บายมันยังนำมื้อนั่นแหละ เบิ่งแบ้กินหมากกะทัน แม่มอนลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บาย